เมื่อวานนี้ ท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยท่านมามอบวัคซีนซิโนแวค1 ล้านโดสออกไปฮะ1,500,000 โดส
ค่ะ
ให้นายกรัฐมนตรีกับคุณอนุทินเลยนะ
ใช่ค่ะ
มามอบให้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยตูน
ใช่คุณอนุทินบอกเลยว่าเมื่อวานนี้จีนบริจาคซิโนแวคมาให้
ภาพมาหน่อยสิ
1,500,000 โดส ส่วน วัคซีนโมเดอร์นาที่สหรัฐอเมริกาจะบริจาคให้ไทยจะขึ้นเครื่องมาสัปดาห์หน้าอธิบดีกรมควบคุมโรคลงนามเอกสารบันทึกข้อตกลงกับทางการสหรัฐแล้วคุณอนุทินบอกว่ามีแต่ข่าวที่เป็นบวก
นี่
แล้วไม่ใช่แค่นี้
แล้วท่านผู้ชม
ยัง
บางท่านไปบอกกันมองว่าเรากลายเป็นศูนย์กลางของการรับบริจาควัคซีนเนี่ยตูน
คุณอนุทินก็บอกว่าจริงๆก็ยังมีอีกหลายประเทศที่จะมอบให้เรานะคะแต่
จะ ให้อีกเหรอ
ยังมีอีกค่ะแต่ในมุมกลับค่ะไทยเองถ้าถึงจุดที่วัคซีนเพียงพอ
ดีดี
เราก็ต้องคำนึงถึงประเทศเพื่อนบ้านคำนึงถึงประเทศที่เขามีความลำบากหรือหลายประเทศที่เข้าโคแวคซ์แล้วแต่ยังไม่ได้วัคซีนยังล่าช้าอยู่เราอาจจะไปช่วยประเทศเหล่านี้ก็เหมือนกับว่าเราจะไปบริจาคเขาด้วยในอนาคตแต่เราต้องดูแลคนของเราให้เรียบร้อยก่อน
ของอนาคตประเทศไทยจะบริจาคบ้าง
ค่ะ
มันก็มีแต่ ข่าวที่เป็นบวกเข้ามายังมีรัฐบาลประเทศอีกหลายประเทศที่แสดงความจำนงที่ มอบวัคซีนให้กับประเทศไทย ประเทศไทยเราเองก็เหมือนกันถ้าเกิดวัคซีนถึงจุดหนึ่งแล้วมีความเพียงพอเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึง ประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่ยังมีความ ลำบาก เราก็อาจจะไปช่วยประเทศที่ต้องรับวัคซีนผ่านโคแวคแล้วก็ยังไม่ได้รับในจำนวนที่เขา คาดหมายไว้แต่นี่เป็นเรื่องอนาคตนะ เราต้องดูแลคนของเราเองให้เรียบร้อยก่อนอันนี้สำคัญที่สุด
นี่ฮะ เพราะฉะนั้น วัคซีนซิโนแวคเมื่อวานนี้เข้ามาอีกเท่าไหร่นะตูน
1,500,000 โดสค่ะ
ส่วนโมเดอร์นาที่เป็นวัคซีนบริจาคซึ่งจะเป็นวัคซีนพื้นฐานเนี่ยเข้ามา1 ล้านโดสจะมาสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้คือเรื่องของการบริจาค